อายุไม่ใช่ข้อจำกัดของความฝัน มันเป็นแค่ตัวเลขเท่านั้น แต่ใจของเรายังเลือกที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ วันนี้ผมจะให้คุณลองเล่น สี่ คอร์ดนี้นะครับ ที่จะกลายเป็นเสียงของการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คอร์ดแรกคือคอร์ด G ให้แทนไปว่านี่คือเสียงของการยืนขึ้นใหม่ ตามด้วยคอร์ด E minor คอร์ดที่สอง คือความกลัว ที่เราต้องยอมรับมันเพื่อที่จะเดินหน้าต่อไปให้ได้ คอร์ดที่สามคือคอร์ด C ความสงบความตั้งมั่นยึดมั่น สุดท้ายคือคอร์ด D คอร์ด D คือก้าวแรกที่คุณจะเริ่มเดินไป ไม่ว่าเส้นทางจะไกลแค่ไหนลองเล่นวนอยู่แค่สี่คอร์ดนี้นะครับ แล้วตั้งเป้าหมายของชีวิตให้ตัวเองวันนี้ว่าจะไม่หยุดไม่ถอยและไม่ยอมแพ้อีกต่อไป ดีดลงขึ้นลงจังหวะช้า ไม่ต้องรีบนะครับ ให้เสียงแต่ละคอร์ดนะครับเล่าเรื่องทั้งหมด แล้วก็จินตนาการนะครับถึงความสำเร็จที่อยากได้ ทำแบบนี้นะครับ ก่อนนอนสิบนาทีทุกวัน จินตนาการนะครับให้เห็นถึงความสำเร็จของเรานะครับแล้วผมสัญญาว่านะครับมันจะช่วยคุณได้แน่นอนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากแชร์ให้คนที่คุณรักด้วยนะครับผมอาจารย์อาร์มสวัสดีครับ